สวัสดีค่ะผู้ชาย channel ค่ะนิมเกมสกุลมิเตอร์ค่ะนี้เราจะมาทำเป็นเด็ดดีนั่นเองไปเริ่มกันเลย เอ้ยนอนก่อนสิเออคิดได้ไงอ่ะเออ ขอฟิว ไปเรียนกัน มาทำอะไรอยู่ตรงนี้เจอมีเยอะ เฮ้ยบอกไปอีกค้างอยู่นั่นแหละ ลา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  เปลี่ยนชุดไปโรงเรียนกัน ดูสิว่าสวยไหม ต้มหูเห็นไหมเออเห็น ลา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  วันนี้ก็ต้องไปเปลี่ยนสีชุดด้วยใช่ไหมล่ะเออเราเล่นต้องไปเปลี่ยน ไปเร็ววันแรกไม่สายเลยให้ตื่นสาย เราเลี้ยวเนาะ บอกเลย เออมาโรงเรียน น่าจะไม่สาย ดูสิหวนยังไม่เข้าห้องกันเลย อืม อืมถึงเวลาเราเข้าเรียนแล้ว ทำไมไม่เห็นใครมาสักคนเดียวเลย เห็นแต่ผอมา อืม วันนี้น่าจะไปโรงเรียนไม่สายอ่ะ ฮะ มาสายขนาดนั้นเลยเหรอ มาเช้าเช้านะ อืม มาเช้าเช้าแต่มาสายเลยนะ โอ้ยว่าไงเนี่ย โอ้โห ขนาดท้องฟ้าจะใสสวยเหมือนกันนะเนี่ย มาวันแรกเข้าสายเลยไอ้บัตนี่เนี่ย ใช่ มันไม่เห็นบัตนี่เลย ให้มาวันเลยวันแรกก็สายเลยเนาะ แล้วไง อีดเออนั่นไง เดี๋ยว เออนั่นมันมันอ๋อ พูด จบภาษาจีนอ่านโอ้เลยอะใครจะมาตอบครับนักเรียน หนูค่ะไปตอบกันนะบาย ชิกุชเรชไว้พวกเรา ถูดต้นแคบ ตะมือตุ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  อืม หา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  ดูนะอันนี้มันจะหันมามองตามเราใช่ไหมนี่หันมามอง นี่ถ้าเราทำแบบนี้ แล้วทำแบบนี้ทำแบบนี้มันก็หันมามองตามใช่ไหม เราคิดว่ามันหันมามองตามนี้ เลื่อนมาตามเลยอ่ะเออลูกศรเลื่อนมาตาม โอ้เราว่าลูกศรมันผิดปกติ ไหนมาดูบอยซิห้องเขาอยู่ห้องไหนห้องสอนป้าเนี่ย สอนอะไรมัน อืมต้องเป็นห้องไม่ใช่ห้องนี้แน่ๆ ห้องบอยไม่ใช่ห้องนี้ ห้องบอยอยู่ชั้นล่างปะ ไปดูก่อน เฮ้ยไม่ได้อยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นบนเลย อุ้ย เอ่อห้องนี้ห้อง อืมคือ ไม่ไม่อยู่แล้ว ห้องบอยใช่ห้องนี้ไหมเนี่ย ห้องสมุด ห้องบอยใช่ห้องนี้ไหมเนี่ยอ๋อไม่ใช่ ใช่ห้องนี้ไหม หอย ชั้นสามไปเลยครับ ไม่ใช่ เอาตัวนี้ก็ไม่ใช่ ห้องบอยอยู่ห้องไหน อ่าแล้วห้องบอยอยู่ห้องไหน และห้องฉันอยู่ห้องไหน ห้องเธอก็อยู่ชั้นบนไง บนสุด จะบ้าเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอกนะ โอ้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มีสอนฮะโอ้ ฉันมีหน้าเลยกลับบ้านแล้ว เมื่อวันที่ดีที่สุดเลย เฮ้ย ฉันรออยู่สักพักครูก็ยังไม่มา เธอเธอใครจะไปหาครูอ่ะครูยังไม่มาเลยนะฉันเอง ตื่นแล้วเหรอเออ ครูมาแล้ว อ่ะรีบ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 โอ้ฉันบัด กลับบ้านแล้วเอาล้อเล่น เปลี่ยนท่า เปลี่ยนแล้วเหรอ จะเปลี่ยนตั้งนานแล้วแหละ อืมลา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  เฮ้ยเป็นวันที่ดีที่สุด ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นหรอก เป็นวันที่ โอ้วันนี้เป็นที่เรียนเลย เดี๋ยว พูดอะไรโอ้ เอม ปกติหน้าบอยจะเป็น อันนี้ชื่อซิลกืออันนี้จูโฮสะเอ็งแมง โด ทำไมไม่หันไปมองไอ้ตัวนั้นบ้างอ่ะ อย่าไปนั่นหน้าสูดดอก แป๊บนะขอย้ายที่อืม เอาหนูจะไปทำอะไรไปนั่นหน้าสุด อยากนั่นหน้าสุดไม่ได้เลยโย เออต้อง เก็บกระเป๋าไม่เรียบร้อยเลยนะคะ อ่ะ เอิม เอ้ยไม่ใช่แบบนี้ เร็วๆนะจ๊ะ โรงเรียนนี้โรงเรียนอะไรเนี่ย อุ้ยนี่เก็บกระเป๋าไม่ได้หรอเอามาเก็บกับครูไหมเนี่ย เก็บหลังห้องก็ได้นะหนู โอ้โหก็อย่านะหน้าจีนนะ โอ้ไม่ต้องเอากระเป๋ามาหรอไม่มีหนังสือหรอครูเดี๋ยวมานะ แวบไปเลยเหรอเออไม่เอารถไปเหรอเออใช่ใช่ใช่ มานานนะ ห้ามแวะไปก็ เก็บกระเป๋ามาแล้วค่ะโอ้สปีดเลยนะเนี่ย นี่ แวบมาแต่ไกลเลยนะเธอเนี่ยเอาก็คนมันแวบเร็วใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่เธอไม่ใช่เดอะแฟตนะ อ่าฉันเป็นเดอะแฟต คุณหลายจะจบคาบเรียนคะครู เธอไม่อยากเรียนเหรออืมไม่ใช่อย่างนั้นนะคะครู ได้ไงล่ะ อืม เอมเอมฉันจะบอกอะไรให้คนรู้ ว่าครูคนนี้ใจดีมากไม่เคย ให้เรียนโรงเรียนนี้ มีไม่มีจำกัดเวลาแต่ ทำคาบเยอะ สี่วิชาเลยนะเอาไปกันแล้ว ฉันยังไม่ทานอะไรเลยอ่ะงั้นไปเถอะ ทำไมถ้าผู้ชายไม่เดินดีๆมา โหยผัดทำไมอ่ะเตอ ไม่มาทางนี้เหรอทางนี้ก็ใกล้นะไม่เห็นจะเดินไปขนาดนั้นเลย ฉันจะให้เธอเดินไปไม่ได้หรอก <laughs> ฉันมีเพื่อนเก่งผู้หญิงนะ เออใช่ใช่ใช่ ลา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  มันนี้นั่นไงรถฉันรถคันสีแดง เออไม่ใช่ รถคันสี สีอะไรรู้ไหม เออถ้าเราเอาคนหมดเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วเขาจะขับตามเรามาไหม เออเราจะมาทำ challenge กัน อ่ามาทำ challenge กัน คือเพื่อนหมดจะนั่นได้ไหมก็ไม่รู้นะ แต่เราอะ จะทำ challenge คือจะให้เพื่อนอะ ตามเรามาหมดแก๊งผู้หญิงอะเออเรามาดูกันว่าเพื่อนจะตามไหม เอาจะไปไหนตัวนั้น มามามาตามมาเลย มีรถสั่งมีรถสองคัน และจะให้คนขึ้นไปคนละคันอ้าวแล้วใครจะขับอะเอออยากรู้ว่า ฉันขับรถไม่เป็นมีแต่เธอขับเป็นอะ โอ้ลองดูก่อนไงใช่ไหม อ้าว ไอ้บัตรสองตัวนั้นก็มานาน นี่มี เธอมีรถสองคันเหรอเออใช่คันนึงอะ เออมาครบยัง เอ้ย เอ้ยเอ้ยแต่ ฉันอุ้มเธอ อ่า เธอก็เข้ามาได้นี่เอ้า อะไร ฉันก็อุ้มเธอและเธอก็ เข้ามาได้ฉันก็อุ้มเธอและเธอก็เข้ามาได้ Easy โดดเรียง ใครจะขับรถแล้วแต่เขานะ เราไม่มีอะไรให้ทำ วาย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  เอ้ยเดี๋ยว ชิบิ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  ชิบิชิ ชิบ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  ครูบอกว่ารักเพื่อนไม่เท่ากันหรอรักเท่ากันหรอ ใช่เรารักเพื่อนไม่เท่ากันอะเราเล่น เราจะมาหาเพื่อนในแชทนี้กันนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาครบแล้วใช่ไหมอ่ะปา เด็กแก๊งพูดนี่เข้ามาร้านฉันทำไม นั่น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  ปา สุดสาวคนนั้นน่ะ ใช่ไหมเออ ยำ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  ฉันนั่งรอเธอนี่แหละเออเออ อร่อยดีเนอะเออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวฉันมา บาย เธอกลับไปเลยนะ บาย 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 เธอจะบายฉันไหม บาย เอิมเธอเป็นอะไรอ่ะฉันไม่ได้เป็นอะไรอาหารมาริโม่ขนาดนี้นะ ถือว่าฉันเรียนพูดนายนะ เหล่าชาย อร่อยดีนะข้าวแบบนี้เออใช่ใช่ใช่ยำยำอร่อยอร่อยอร่อย แล้วจะจบคลิปแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกด subscribe กด ไม่พลาดคลิปช่องชาเอเชนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะบาย